ไหนพี่น้อง สวนสัตว์ เชียงใหม่ ขี่รถนำเที่ยว ฮะ
อ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะครับผมก็ได้ก็กราบสวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์ เชียงใหม่นะครับผม สวนสัตว์ เชียงใหม่ของเราก็ได้มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับห้าร้อยสามสิบเอ็ดไร่นะครับ ด้านด้านขวามือฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานีที่หนึ่งนะครับหรือว่าข้างในบ้านไม้มินิซูนะครับ ก็จะมีนกแก้วมาคอนะครับจิ้งจอกทะเลทรายนะฮะนกแก้วทรงกระนวลนะครับจะอยู่ข้างในบ้านไม้นะครับ
เป็นนกแก้วนกแก้ว
ถัดจากบ้านไม้มินิซูข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นบ่อน้ำของฮิปโปนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็เก็บไปจุดสุดท้ายก็ได้นะฮะเดี๋ยวตอนกลับมาเราค่อยมาแวะชมกันนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมสัตว์ข้างในก่อนดีกว่าเนาะข้างในมีสัตว์มากมายเลยนะครับ ของเราจะมีทั้งหมดสิบสามสถานีนะครับ รถบริการจะหมุนเวียนเข้าไปทุกๆสิบนาทีนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นลงได้ทุกคันนะครับไม่จำกัดเวลาใช้ตั๋วใบเดิมขึ้นคันต่อไปนะครับ
สวนสัตว์ เชียงใหม่
อ่าแล้วก็กรุณาเก็บบัตรรถบริการไปด้วยนะครับห้ามทำบัตรรถหายเด็ดขาดเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ด้านในคอยเช็คตั๋วรถบริการอยู่นะครับ
สวนสัตว์เชียงใหม่
ตอนนี้จะเป็นแอฟริกาโซนนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลยนะครับผมเข้าไปชมยีราฟม้าลายกันอย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับ ในโซนแอฟริกานี่จะเข้าได้เฉพาะรถบริการเท่านั้นนะครับรถกอล์ฟไม่สามารถเข้าไปด้านในได้แล้วก็ห้ามเดินเข้าไปด้านในเด็ดขาดเลยนะครับผม
นั่นน่ะตัวหลุดนะ เพิ่นเอาปล่อยว่านก จีล่ะจีล่ะ เนี่ยไอ้ไอ้หาน่ะ
นี่เหรอ ตัวปลอมใส่ถ่านอยู่เนี่ย <laughs> เขาใส่ถ่านอยู่ไม่ใช่ตัวจริง
ม้าลาย
อ่าแล้วก็ส่วนฮิปโปแคระนะจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับแต่ด้านขวาจะมีสองตัวเขาจะนอนอยู่ในบ่อน้ำนะครับ
เห็บฮิปโป
แล้วก็ซ้ายมือหนึ่งตัวก็น่าจะอยู่บ่อน้ำเช่นกันนะครับเพราะว่าฮิปโปแคระนะครับเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหวงอาณาเขตนะครับ ก็เลยต้องแยกกันอยู่เพราะเขาจะอยู่รวมกันไม่ได้นะครับผม
ที่มาปุ้งโลตาตาหรือไม่ มันไม่ได้เหยียใจ
อ่าแล้วก็ม้าลายนะฮะหรือว่าซีบรานะครับผม อ่าม้าลายก็มีอยู่สามตัวนะครับ
สิบล่าสิบล่ามาลายขวาง
ส่วนตัวที่นอนถุยน้ำตานะผมตัวนี้ก็เป็นสัตว์เท้ากีบนะครับจะมีชื่อว่าอีแลนนะครับผม
แต่เท่า อีแลนด์ชื่อมันชื่ออีแลนด์
อีแลนนี่เป็นสัตว์ที่คล้ายๆวัวนะครับผมแต่เขาไม่ใช่วัวนะครับ แล้วก็ส่วนยีราฟจะมีอยู่สองตัวนะครับตัวผู้กับตัวเมียนะครับตัวผู้จะอยู่ทางด้านขวา
มามา ตัวยีราฟตัวเต้ยีราฟ
นะครับ ส่วนตัวเมียอยู่ทางด้านซ้ายด้านล่างนะครับผม เพราะว่ายีราฟนี่ก็เป็นสัตว์ที่มีสัดส่วนที่ยาวนะครับขายาวคอยาวแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีสายตายาวนะครับเขาสามารถมองเห็นได้ไกลนะครับผม ยีราฟนี่ก็เป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในนะครับผมตัวสีขาวเขาได้ยาวนะครับ
เบสุมันนั่งนั่นนะ
ก็จะมีชื่อว่ากวางออริกเขาดาบนะครับผม ก็จะเป็นกวางที่มีเขาสวยงามนะครับตัวผู้ตัวเมียมีเขาเหมือนกันแต่ว่าตัวผู้จะมีเขาที่ยาวกว่าและจะโค้งกว่าตัวเมียนะครับผม
โอ้คอยาวยีราฟ กะละโลกกะโลก นกยุงอ่ะนกยุงอยู่ปูนในนกยุง อ๋อนี่เป็นปล่อยนั่นน่ะเนาะ
ตัวนี้ก็กวางออริกเขาดาบนะครับผม
ลอลิกเขาดัก ขวาง
ครับผมแล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับจะเป็นสถานีของ
นกยุงอยู่ปุ่นเนี่ย
Snow Buddy นะครับหรือว่าเมืองหิมะนะครับ ตรง Snow Buddy จะมีเสือสิงโตขาวในกรงเสือก็จะมีเสือดำเสือโคร่งแล้วก็เสือจากัวนะครับ สำหรับนักเที่ยวท่านใดที่มีบัตร Snow Buddy เข้ามานักท่องเที่ยวก็ไปจองรอบด้านบนก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปเล่นในเมืองหิมะด้านในนะครับผม ข้างในเมืองหิมะก็จะมีความเย็นติดลบสิบองศาเลยนะครับแล้วก็สำหรับนักเที่ยวท่านไหนที่ไม่ได้ซื้อบัตร Snow Buddy เข้ามานักท่องเที่ยวก็สามารถลงดูลงชมก่อนได้นะครับ บัตรรถบริการของของเราสามารถขึ้นได้ทุกคันนะครับไม่จำกัดเวลาใช้ตั๋วใบเดิมขึ้นคันต่อไปนะครับ รถจะออกจากสถานีหลักทุกๆสิบนาทีนะครับรถบริการจะหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม
โอ้ครับเขาน้ำแข็งกันเนาะ เขาหลอยน้ำแข็งอ่ะ
Snow Buddy จะอยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนมีบัตร snow ขึ้นไปจองรอบด้านบนได้เลยนะครับ
กำเปิ้นไปห้าเขากลางขึ้นเนี่ย
ด้านหน้าจะมีเสือสิงโตเข้าชมฟรีนะครับขวามือนกกระจอกเทศสนใจสามารถลงดูลงชมก่อนได้นะครับเชิญเลยครับ
สีเนี่ยแก่